สวัสดีค่ะ ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ อัปเดตล้อมือ2ค่ะนี่นะคะ เข้าใหม่เพียบเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 4,900 บาทนะคะ นี่ค่ะมาชมที่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะแม็กใบพัด RTG นะคะล้องานเลนโซ่ ราคาเพียง 8,900 บาทเท่านั้นนะคะ ยางเป็น 265 50 20 นะคะ ราคา 8,900 บาท RTG ใบพัด ขอบ 20 ค่ะ 8,900 บาทเท่านั้น ราคาน่ารักเลยนะคะ นานๆทีเข้านะคะ 8,900 บาทค่ะ ชุดนี้แม็กเวลนะคะ กว้าง 9.54 วงนะคะ กว้าง 9.54 ลูก กว้าง 9.54 วง กว้าง 9.54 วงนะคะ แม็กเวลล้อเงาๆเลย ยางปี 20 นะคะ ยางเซ็ตเลยนะคะ นี่ค่ะ 9.54 วง ยาง 2 4 5 4 5 18 4 เส้นนะคะ นี่ค่ะ 9.5 นะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 7,900 บาทเท่านั้นนะคะ 7,900 บาทค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะแม็กเวลออฟลึกยางปี 22 255 50 18 ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาท ยางสวยๆเลยนะคะ ปี 22 ค่ะนะคะชุดนี้ค่ะแม็ก TC 0.5 กว้าง 8.54 ลูก ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ นี่ค่ะใส่รถ 5 รู 114 ล้อไม่ล้นนะคะ เป็นสีเทากัน ยางปี 22 ค่ะนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ 1,900 บาทค่ะ ชุดนี้ค่ะ TE 37หยอดแดงค่ะ ล้อสวยๆเลย ยางดอกแน่นๆนะคะ ยาง 265 60 18 ค่ะ ปี 20 นะคะ นี่ค่ะ ราคาเพียง 6,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ 6,900 บาทค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะก้านยก SUV เป็นล้อเบา Flow Forming ก็คือล้อที่มีน้ำหนักเบา ยาง Bridgestone 265 60 18 นะคะ ดอกแน่นใช้ยาวเลย ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 8,900 บาทค่ะ ได้ก้านยกล้อเบาด้วยนะคะ 8,900 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ค่ะ Mac TE 37ยางปี 22 255 50 18 ยางสวยๆเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาท แต่ได้ยางสวยเลยนะคะ ยางปี 22 ค่ะนะคะ255 50 18 นะคะ ชุดนี้ 7,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ Mac TE 37หยอดแดงใส่รถ5รู114 ค่ะนะคะหยอดแดง 5 รูนี้นานๆทีเข้าเลย ราคาเพียง 6,900 บาทค่ะ ยาง 255 50 18 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยาง 6,900 บาทนะคะ ชุดนี้ค่ะ Mac TE ขอบ 17 นะคะ สเปคไม่ล้นค่ะ หน้ากว้าง 8.5 หลังกว้าง 9.5 นะคะ ขอบ 17 ไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 4,900 บาทค่ะนะคะ 4,900 บาทนะคะ ด้านในร้านนะคะล้อคู่ก็มีนะคะ นี่ค่ะล้อชุดก็มีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ สนใจนะคะ ร้านพูลลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 095 119 9659 นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็น add ด้วยเบอร์โทรค่ะ 095 119 9659 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง 7 จังหวัดปทุมธานี